สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำกระปุกตั้งฉ่าย ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ใช้ริบบิ้นความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สี่เส้นตัดปลายแหลมสองด้านนะคะ ทำเป็นลูกส้ม ส่วนฝา ฝากระปุกก็จะใช้ฝาจีบหนึ่งอัน อันนี้เป็นถ้วยคัพเค้กนะคะ ขนาดฐานกว้าง สาม เซน แล้วก็อันนี้เป็นดิ้นผ้าสีเงิน หรือสีทองก็ได้นะคะ ตามชอบ สอง นิ้ว สอง เส้น เม็ดสังวาล แล้วก็ผ้าลูกไม้ค่ะ ทำลูกส้มกันก่อนนะคะ เส้นแรกตั้งค่ะ เส้นที่สองคล้อง เส้นที่สามคล้องจากด้านล่าง เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นก็เอาเข้าห่วง แล้วก็ทำฐานแปดค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นหยิบขึ้นมาสี่เส้นค่ะ หนึ่ง สอง พาดไป สาม พาดไป สี่ พาดไป มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งหนีบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมา ปล่อยลงอีกค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมีริบบิ้นสีเส้นเหมือนเดิม ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ ด้านหลัง เป็นสามห่วงแบบนี้นะคะ ขยับออกมาจะได้สอดง่ายๆ แล้วนิ้วชี้กดไว้นิดหนึ่ง ขวาแรกปล่อยลงค่ะ ถัดมาเข้าห่วงแรก ออกห่วงแรก ถัดมาอีกเข้าห่วงแรก ออกห่วงสอง สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม เสร็จแล้วดึงค่ะ ถ้าใครจะใส่เหรียญใส่ขั้นตอนนี้ได้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ แต่ถ้าใส่ทีหลังก็ทำตัวเปล่าไว้รอได้ค่ะ พลิกกลับด้าน หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้ามสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พาดไป เรียงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม พาด นิ้วชี้ก็จะหนีบไว้แบบนี้ พาดสามไปเรื่อยๆค่ะ พาดไปทั้งหมดห้าเส้น เหลือด้านบนสามเส้น ถัดมาเราก็เอามาสอดเข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดนี่ค่ะ ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงสอง สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วงสองออกห่วงสาม พลิกกลับด้านค่ะ เก็บริบบิ้น นับหนึ่ง สอง สาม สอด พลิกกลับด้านค่ะ เก็บบนกลับไปอีกหนึ่งรอบนะคะ นับสามเหมือนเดิมตกแต่งฝากันนะคะ เอาด้านทึบไว้เป็นฝานะคะ ด้านนี้ไว้ใส่เหรียญ ไว้ด้านล่างค่ะ เอาฝาจีบมาค่ะ พับลงไปเลย นี่ค่ะ ได้แล้ว ยิงปืนกาวลงไป แน่นดีแล้วนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติม วิธีการใส่เหรียญนะคะ ก็คว่ำลง สอดเข้าไปได้เลย